ระยะทีมาทะเลอะ What
<chuckles> ไม่เหลือใครเหรอ
ระยอง
โอ้ สมควรตายแล้วเลยบอก
ไอ้นั่นระยะไอ้นี่ระยองแต่เมืองระยำไม่ใช่
ไม่หาของ
ระยะที่เป็นอะไรวะเหี้ยอ่านไม่ทัน
ไม่หา
กด enter ได้ที่เป็นโคมไฟ
เป็น ฝอยโคมฝอยคืออะไรวะ
โคมไฟระยะ
น้ำมันระยะ
ไม่หาของแล้ว
ใช่ปะวะ
ใช่
เราไปบูในยุทธภพดีกว่า
ไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยมึงจะไม่ให้ระเบิด
เอารองเท้ากู
เอ้ยเอ้ย
สไลด์สไลด์สไลด์
ไม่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  เฮ้ยไม่ได้ระเบิดสั้นระเบิดสั้นเลย
ความเลิฟ <laughs> ความเลิฟแม่งเหมือนหมดแล้วอะ
หมดโควต้าแล้วเหรอ
<laughs>
ยังไม่ไฟไม่แรงเลยอะ
คืนนี้ป่ะ อีกอีก อีกสักเกมพักผ่อนป่ะ
เฮ้ยผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลย
อุ้ย
เฮ้ยผมไม่มีอะไรเลยแบ่งผมบ้างดิ
โอ้ยอะไรเยอะแยะเนี่ย
เยอะตายตายพร้อมจ่า
สมองไปกับระยะแล้วเขาบอก <laughs> อีกสักสองเกมแล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้
ทำไมใจทำไมใจมันกันทำไมตัวใจมันไม่มีบัฟเลยวะ
<laughs>
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
ตัวกูมีระเบิดลูกเดียวกัน
หมีวิ่งเร็วอยู่
อ้าวเรียบร้อยอ่ะ
<laughs> สมองหวันคืออะไรวะ
สมองวาน
สมองหวันแปลว่าอะไรวะ
เกมสุดยอดไป
สมองว่างเปล่าสมองว่าง
อีกสองเกมอีกสองเกม
ขอเปลี่ยนหมวกแป๊บหนึ่ง
เปลี่ยนเป็นน้ำแข็งด้วย อุ้ยทำอะไรเลยก็วินได้เหรอวะ
เอ้าไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
<laughs> เลิกเหี้ย ได้ใจได้ใจ
ได้จี
<laughs> ไม่เท่เลยว่ะ ฮิตเลอร์หมวกนี้แม่งไม่เฟี้ยวเลย <laughs> ฟักโชหา
โจรสลัดไงโจรสลัด
<laughs>
เบิ้มอยากแต่งตัวไหมเบิ้ม
เติมตังค์อะ
ไม่อยาก
จานลองยูเชแบง
เบิ้มนี่ตัวฮาเลยนะ แต่งตัวมาด้วยตัวฮาเหมือนกันนะ อยู่ใกล้ใครอยู่ใกล้นูฮืน ไม่รู้ว่าเรามุ่งหน้าไปบูในยุทธภพ ไม่สนคนข้างหลัง
นี่
ไม่ระยะเหรอ
ระยองนี่แหละ
เฮ้ยอย่าขโมยของดิ
เกมขโมยของเหรอ
ห่วยเฮ้ย สัตว์เด็กเหี้ย
ยูโนระยะ
ตายละ
ไม่ตายระเบิดกูแค่นี้กูรู้ระยะไอ้สัส
<laughs> ไอ้บ้าที่ชุดโนระยะ
อุ้ยโดนระเบิดสัตว์เอ้ย
อุ้ย
มันมีแบบปรับเปิดมาซะเดนเดสเลยเหรอ
เออ หืมมัน
ของตลาด
ออกจากหลุมไม่ได้นะเว้ย
<laughs>
เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยโลภไปสั
เหลือใคร
ส
เอ้า
เอ้าอ๋อไอ้ครับเลิฟ
ไอ้เหี้ยมันแอบมุมไป
เออกูสีสีแม่ง
ไม่เนียนมันกล่องเลย
มัน เอ เอฟ เค ป่ะน่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นสีเหมือนกล่อง
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ มันเป็นเอ
เอ เอฟ เค Strategy
เอฟ เค strategy ไอ้สัส
ไม่ sniper เนี่ย
You know ระยะครามเลิฟ
ดูเดิน ดูโดนน้อยๆเดินน้อยๆดูดิ
อ
เดินน้อย
ี
เดินน้อยแต่เอาชัวร์
เขาไอ้นี่เขาสมองหวานเลยครับเลิฟ
มันรู้มันรู้ระยะอย่างคนเดียว
เอ้า
อ่า
อืม
โอ้ดูแพ้ภัยตัวเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
งั้นเดินน้อยๆแต่เอาชัวร์เอาไอ้นี้ออกตาสุดท้าย
อีกนิดเดียวครับแล้วก็โดนแล้ว
ตาสุดท้ายเอาไอ้ barrier ออก
<laughs> เรียบร้อยไอ้สัตว์
นี่แหละ
อืมเน้นกล่อง
<laughs> อะไรก่อน
บอกเลยเบิ้มอันนี้คือ free for all อย่างแท้จริง
อัตลักษณ์นี่หว่าซีโฟ
แต่กูชอบหน้าฮิตเลอร์อย่างเงี้ย
อืม
หน้าหวานด้วยดูเลย
หมวกคริสต์มาสคือ the best แล้วนะไม่
ไม่ใช่หมวกนี่เหรอ ต้องรู้ระยะนะอันนี้
ไหนคอเป็นได้ขอคำเลิฟไหนก็เป็นได้ขอคำ
นะก็เป็นได้นะคำเลิฟ
ไหนคอเป็นได้นะ <laughs> อ๋อ
เบิ้มกดเบิ้มกดเออ
ครามเลิฟหนักเลยนะ
ชัดอัพ <laughs> มันไม่ได้พูดมันพิมพ์ไปสัตว์
ใจไร
ไหนๆเบิ้มวันนี้ก็มาแล้ว อยู่ในศึกประชันคลิปกับพวกกูดีกว่า
อ่าประชันคลิปก่อนพี่เบิ้มแล้วค่อย
ที่กูส่งให้เลย
เออเบิ้มมี
ล่ำลา
เออว่ะที่บอกว่าดูพร้อมกันนี่ว่ะ
บอกมีคลิปประชันด้วยวันนี้ เออ
ยังไม่ได้ดูเลย อันนี้ต้องรู้ระยะนะครับรู้ระยะหรือไม่
เดี๋ยวน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเตะเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
รู้ระยะหรือ
อ้าวตายนะฮิตเลอร์นะกูบอกให้
จะตายได้ยังไงคุณผู้ชม เอ้าระเบิดใคร
ตายสองเลยว่ะ
พี่ระเบิดอย่างยาวเลยส่งใครวะน่ะ
เกมนี้ต้องเป็นของกูกูบอกเลยเกมนี้ต้องเป็นของกู
โหเวลามองไม่ต้องมองทั้งแมปเลยนะว่ามันมีอะไรอยู่ไกลๆหรือเปล่า
อืมเรียบร้อยเนี่ย
อุ้ย
เรียบร้อย เหี้ยวิ่งช้า
<laughs> แม่งวางอะไรวะน่ะไอ้สัตว์
แต่เล่นเดสดิวะ มาแล้ว
วางมั่วก็โดนวางมั่วก็โดน
อันนี้ต้องรู้ระยะของจริงอ้าวอ้าวเอา
โดนตัวเองนะ
<laughs>
โลกเลยขวาหน่อย เออ เออ
ให้ระยะสั้นหนึ่งวะอ๋อ
บอกเริ่มงงแล้วเริ่มงงอะไรลงมาบ้าง
เรียบร้อยจ่าตายแน่จ่า
<laughs> รู้ระยะ
นี่ดูระยะลงนอนคนแรกระยะ
<laughs>
โอ้ย
เอ้า
เรียบร้อย
ชนะเว้ย เฮ้ย ผมชนะได้ไง
Everyone should know
บ่ายพักผ่อน
ระยะ
ประชันคลิป
<laughs> บายกวย
บอกเลยสั้นๆวันนี้นะครับ รู้ระยะ